โดดแล้วนะโดดแล้ว นี่นะ หลังฝน ปลาช่อนไซส์กำลังสวยนะครับกำลังแกง ก็เรากลับมากันอีกครั้งหนึ่งกับคลอง ชะโดนะครับหวังว่าจะเจอปลาช่อนใหญ่แล้วก็ชะโดนะวันนี้ลองเอาเหยื่อ ยางมานะครับมาลองเล่นดูนะครับเดี๋ยววันนี้ลองไปดูว่า เราจะ ได้ผลงานไหมนะครับก็เดี๋ยวเข้าไปในซอยนี้ครับฝนก็จะตกนะครับดู ฝนก็จะตกเห็นไหมมืดตึ๊บเลยแต่เรา มีเวลาน้อยนิดก็ลองเสี่ยงดูนะครับปกติก็ ที่มาช่วง นี้ที่มาก็คือช่วงตอน เช้าๆนะครับลอง มาเปลี่ยนเวลาบ้างนะครับเผื่อจะ มีโอกาสโดนนะก็หมายก็ค่อนข้างลึกลับนะครับ เดี๋ยวเราลองดูกันนะครับว่า จะมีตัวหรือเปล่านะครับก็หมายเป็นหมายรกๆนะครับสวยแล้วก็ใช้ กบยางนะครับ ตียัดเข้าไปลุย ครับมา หลบฝนอยู่ใต้ร่มนะครับไม่รู้จะปลอดภัยหรือเปล่าแต่เนี่ยครับ ที่เรา กะเอาไว้นะครับก็คือ ในป่านั่นนะ เห็นไหมในป่านั่นนะน่าจะมีตัวนะครับเพราะมันเป็นเวิ้ง เดี๋ยวรอ ให้ฝนเบาๆกว่านี้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวรอจังหวะ จะยืนตีตรงนี้ครับ เดี๋ยวลองเลยนะครับ ไม่รู้จะตีเข้าได้ถึงหรือเปล่านะครับตียัดเข้าไปใต้นี้ ฟูนะครับฟูเล็กน้อย สวยนะครับ อย่างเช่นแบบนี้สวยไม้นี้สวย อยากกัดก็กัดเลย ก็ตอนนี้ระหว่างพักก็มาเจอผลไม้ป่านะครับกินได้นะเนี่ย ผลไม้ทุ่งนา เรียกว่าโทงเทงนะครับ แต่ว่าภาษากลางเขาเรียกอะไรไม่รู้นะ เนี่ยเป็นผลไม้ กินได้ นี่นะครับ ลูกมันก็จะรสชาติหวานหวาน หวานหวานมันๆหน่อยนะครับ ลูกแก่ที่ร่วงก็กินได้ หวานหวานอมเปรี้ยว ลอง เอาเป็นปลายางนะครับ ไม่รู้จะเอาอยู่หรือเปล่านะครับตะขอโอ้โหเดี๋ยวต้องปรับตะขอหน่อย ตะขอมันง้างนิดๆนะครับ น่าจะไปโดน เกี่ยวพวก เป็นไงเป็นไงเป็นไงกัดนะไม่กัด กัดนะ โอเคโอเค โดน โอ้หลุด หลุดไอ้บ้า เสร็จ ติดอะไรวะ โดดแล้วนะโดดแล้ว ช่อนนะ ช่อนช่อน โอเค ถ่ายไว้ไหมโอเคนี่ครับ โดนช่อนแล้วนะครับ เดี๋ยวยกขึ้นเลย ฟึบโอ้ไซส์ดี นี่ครับไซส์ดี กัดแบบระแวงระแวงมินมิน กัดปลายเลยครับกัดปลายปากเลย นี่ กัดปลายยางนะครับ ปลายปากเลย ช่อนหลังฝนนะครับ โอเค นี่นะครับหลังฝน ปลาช่อนไซส์กำลังสวยนะครับกำลังแกง ไซส์กำลังแกงนะครับ ตามมากัดสองรอบนะ